ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นง่ามตัวเดิมนะครับคลิปที่แล้วเราไม่ได้ใส่ศูนย์นะครับ เหนี่ยวโดยไม่ได้ใส่ศูนย์เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา ทำคลิปต่อเนื่องนะครับโดยการใส่ศูนย์เล็งนะครับ แล้วก็ผมจะบอกอแนะนำวิธีการเล็งด้วยนะครับวิธีการเล็ง นะครับหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของ การใช้ศูนย์เล็งนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะ แนะนำไปในตัวเลยนะครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า ตัวนี้นะครับเป็นศูนย์เล็ง เป็นศูนย์เล็งยาวนะครับเส้นยาวนะ หนังสติ๊กมันจะมีเส้นสั้นกับแบบเส้นยาวตัวนี้ถือว่าเป็น ศูนย์เล็งเส้นแบบเส้นยาวนะครับเส้นยาว วิธีการเล็งนะครับให้เราเล็งตรงแบบนี้นะครับถ้าสมมุติเราเอียง ถ้าง่ามเราไม่ตั้งฉากแนวแนวเส้นมันจะไม่ตรงนะครับแนวเส้นจะเป็นอย่างนี้หรือแนวเส้นมันจะอาจจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราเล็งตรงมันจะเป็นลักษณะ เป็นเห็นเป็นจุดเดียวอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้ ถ้าเราถนัดมือซ้ายเราก็เอาเอาศูนย์เล็งมาเสียบด้านนี้นะครับ ถ้าเราถนัดมือขวาเราก็เอาศูนย์เล็งมาเสียบด้านนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถ ใส่ศูนย์เล็งได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อ่าทีนี้ตรงนี้มันจะมีสกรู สกรูอยู่นะครับ คือเขาจะแถมมานั่นแหละ เวลาเราใส่ศูนย์เล็งนะครับให้ นี่เห็นไหมครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ศูนย์เล็งนะครับปกติ เขาจะไม่ไม่ดันจนชิดชิดนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปดันจนชิดเวลายางมันสวิงครับยางมันจะไปโดนศูนย์เล็ง ทำให้ศูนย์เล็งมันเสียหายดังนั้นก็ ระยะก็ยื่นออกประมาณนี้ตามความเหมาะสมนะครับไม่ไม่เอาไปจนชิดมากจนเกินไปนะครับ หรือไม่ยื่นมากจนเกินไปพอได้แล้วเราก็หมุนแค่ตึงๆมือ นะครับแต่หมุนแรงเดี๋ยวเกลียวเสีย นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ ศูนย์เล็ง นะครับอันนี้เป็นศูนย์เล็งแบบเส้นยาวนะครับ เส้นยาว ทีนี้สมมุติว่าเราจะเล็งนะครับสมมุติผมจะใช้เป้าอ่า เป็นเป้าตัวนี้แล้วกันนะเป้าตัวนี้นะเป้าตัวนอกสุดเนี่ย เวลาเราเล็งนะครับ นะครับให้เอาจุดนะครับจุดจุดจุดดอทเราเนี่ยนะครับ เป็นตัวอ้างอิงนะครับไม่ได้ใช้หัวง่ามแล้วให้ใช้จุดจุดดอทแล้วทีนี้นะครับเล็งอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติเราจับง่ามไม่ตั้งฉากเส้นมันจะเป็นเอียงแบบนี้ หรือเส้นมันอาจจะเป็นเอียงแบบนี้นะครับหรืออาจจะเอียงอย่างนี้ หรืออาจจะเอียงอย่างนี้หรืออาจจะเอียงอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเล็งแล้วมันได้ฉากนะครับ จุดเล็งมันจะเป็นจุดเดียวนะครับ เป็นจุดเดียวแบบนี้เลยนะครับจุดเดียวแบบนี้เลยนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเอาเดี๋ยวผมขยับขึ้นมาให้เห็นใกล้ๆนะครับ ปกติการเล็งนะครับถ้าถ้าสมมุติเราจับง่ามได้ ตรงนะครับ จุดเล็งมันจะไม่เอียงนะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ามันไม่ตรงเอียง ถ้าอย่างนี้ก็เอียง อย่างนี้ก็ เอียงนะครับอย่างนี้ก็เอียง ถ้าเราจับง่ามได้ตรงนะครับ สังเกตที่จุดเล็งนะครับ มันไม่โฟกัสที่จุดเล็งให้จุดเล็งมันจะชัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจับง่ามได้ตรง กล้องมันมันไปโฟกัสจุดที่มันใกล้ใกล้นะครับเป็นใกล้ กล้องมันเดินไปโฟกัสที่ หัวง่ามนะครับ ถ้าเราเล็งตรงนะครับจุดเล็งมันจะเป็นเป็นเส้นเดียวแบบนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ใช้ศูนย์เล็งนะครับคลิปนี้เราจะใช้ศูนย์เล็งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ